ฟิวพี่ตกใจหัวโล้นๆเบียร์
ทุกคนเรามาบายสีหันไม้กัน
เฮ้ยยายเพิ่งเดินเข้าห้องที่เราผ่านมาพี่ไปเลยไปเลยเข้าห้องนี้เรา
อืม
ชั้นบนชั้นบนยายเพิ่งเดินผ่านเข้าห้องที่เรามาเมื่อกี้
ระวังคุณตาด้วยนะอาจจะมีคุณตาก็ได้
โอ้
สี่เมตรเปอร์เซ็นต์
คุณตาได้ยังไง อ่า
สี่เมตรเลย
ว้ายกูล่วงเออ
คน
ศศินา อุปนันท์ ชื่อช่อง
กับดัก
ซื้อซ่องเหรอ
ล่วงไปไหน
ตายแล้วบีตายแล้วพี่ล่วงตายไปแล้วบีโอ้ไม่เงื้อกับดัก
แต่แล้วอีซี่บวม
เอาเวรกรรม
ยายกระทืบพี่ซ้ำ
เอาแล้วตายไปเลยเหรอ
ยายกระทืบพี่ซ้ำเฮ้ยพี่อย่าลงไป
อ้าวเห็นแต่ฟิว
ล่วงนะ
ทำไมพี่ไปเดินตรงนั้นน่ะ
เอามันก็เป็นปลั๊กไงพี่ก็ว่าจะเป็นปลั๊กกันแหละ
ดูกันนะครับ
กระโดดได้ไหมพี่ลองกระโดดดิ
มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้
สำหรับ น่าจะโดนหน้าดูเลยเนี่ย
เจ้าอะไรเจ้าแฉลงฟาดหัวยายอ่ะ
อย่าทำเลย
จุก จุก จุก
เสียงแกไม่ได้เป็นผู้ชายแบบนั้น
เด็ดไปเด็ดไปเด็ดไป เลย
ล่อล่อให้ตกล่อให้ตก
เอา
คูณสี่
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม กระโดดไม่ได้แล้วจะไปยังไงเอ้า
คนดู
งองอ ไม่มาที่สี่แล้วบีพี่หายแล้วบีเรา
ระบายส
หายกันแลี้ว
ภาพให้
หมอลำจะช่างคณะแล้วพี่
สวยงามนะครับ
บ้านไปแล้วพี่
เออใช่
เนี่ย โจทย์
จะไปดูหมอลำไม่ทันยายก่อน
โจทย์ของน้องเกม
ยายไม่เห็นพี่ยายไม่เห็นพี่
ชื่อ เลขที่โรงเรียนบ้านผีครับ
ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง เฮ้ยไม่ตาม ยายไม่ตามเยี่ยม
ดูพอไปดูแมวน้อยแล้วครับเดี๋ยวแป๊บ นี่คือแมวของผม มันน่ารักมุ้งมิ้งแล้วก็ปิดใจด้วย
บัวมาถ่ายคลิปตรงนี้
อืมรับแสงด้วยอีซี่บวยแล้วก็ แมวน้อย เดี๋ยว
ถ่ายคลิปตรงนี้พวก
เดี๋ยวสักคนแมวตัวหนึ่งมันโอ้ย จิมมี่จิมมี่จิมมี่
ไม่ได้
ได้ประแจแล้วได้ประแจมาแล้วหนึ่ง
อ๋ออ๋อ เฮ้ย
มาครับ
มันมีอีกประตูหนึ่งทางนู้นว่ะ
ถ่ายต่อ <laughs>
น่ารักจังเลยอ่ะ
คุณรู้จักแมววัวไหมครับแมวส้ม
มีระวังนะใหญ่ฝั่งนี้นะ
แมวส้มนะครับ
ข้างล่างใหญ่
น่ารักจัง
ใหญ่ข้างล่างใช่ไหม
อ
แมวส้ม
ืม
เอาแล้วมันจะหล่นแม่มึงอ่ะไปดูดิ
นี่คือเสียงร้องของแมวน้อย
ไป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 วิ่ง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 จุกจุก
ที่หน้าบล็อก บ้องเบล
พี่จุกเข้านี่จุกเข้านี่โอเค เฮ้ยพี่ออกมานอกบ้านได้พี่
อืม
ออกมานอกบ้านได้
โอเคโอเค
เออยายครับ
นี่ ก็ตัวสปอยกับแมวน้อย
รบกวนตาบอด
เป็นแมวส้มอยากกับอีซี่บวม
ยายถือค้อน
เอาแมวไปเก็บไว้ดูนี่
ปักร้านมึงทีนี้แม่มึงหมอลำแม่นบอ
นี่ครับแมวบ
เอามาล่อยายเหรอเอามาดิยาย
วมบวมครับไม่หมู
เอาอะไรย่ออะไรย่ออะไรล่อยาย
ผมแมว
ผมมีผมมีกับดักผมมีกับดักโดนเลยยาย
คลิปนี้เป็นคลิปของน้องเกม คลิปของผมเป็นเกมตึงๆหน่อย ต่อไปแล้วนะครับ